สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปส่งเจ้ารถคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Suzuki Swift นะคะ ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลย เป็นรุ่น GLX นะคะ ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทนะคะ วันนี้ก็แต่งแบบ แปลกสะดุดตามากๆเลย ถ้าใครเห็นบนท้องถนนก็สามารถทักกันได้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยคันนี้นะคะ เห็นชัดๆ ตรงนี้เลยเป็นในส่วนของสติกเกอร์นะคะ คู่หน้าตัวนี้เป็นสีเขียวขี้ม้าตัดกับตัวสีดำเงานะคะ ยาวไปถึงด้านหลังเลย ข้างบนยังมีในส่วนของสติกเกอร์สีเขียวด้วย นี่ไม่เหมือนใครแน่นอนคันนี้นะคะ แล้วก็ชุดคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งตัวนี้เลยเป็นตัวซานโต้นะคะ ตัวนี้ก็มาเป็นกันชนหน้าแล้วก็ครอบคิ้วล้อทั้ง 4 ล้อ แล้วก็มีในส่วนของกันชนด้านท้ายแล้วก็สปอยเลอร์ด้วยค่ะสำหรับคันนี้เป็นในส่วนรุ่นของตัวท็อปสุดเลยในรุ่นของ Swift นะคะ ก็จะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ LED มาพร้อมกับไฟ Daylight ในโคมด้วยนี่ สวยงามมาก ๆ เลยสะดุดตาสุดๆ แล้วในส่วนคันนี้ยังไม่เปลี่ยนนะคะ เป็นล้อแม็กตัวเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นยาง 185/55 ค่ะ ตัวนี้ขอบ 16 นะคะ มาพร้อมกับดิสเบรกล้อทั้ง 4 ล้อเลย นี่เลยโห มาเต็มจริงๆ คันนี้ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็ยังจะมีในส่วนของชุดแต่งนะคะ ยาวไปสุดรอบคันเลย แล้วก็มีในส่วนของสติกเกอร์ตัวนี้คาดสีเขียวตัดสีดำมานะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือข้างในนี้ด้วย ก็ลูกค้าอยากได้เขียนคำว่าอะไรก็แจ้งกลางที่ปรึกษาของเรามาได้เลยนะคะ นี่เลย พามาดูข้างในกันสักนิดนึงนะคะ ในส่วนของคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ ก็ ด้านในยังคงเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมค่ะ ด้วยความปลอดภัยที่รถคันนี้ให้มาก็จะเป็นในส่วนของถุงลมนิรภัยทั้งหมด 6 ลูกนะคะ มีให้ทั้งหมดรอบคันเลย แล้วก็ยังมีในส่วนของจอทัชสกรีนตัวนี้นะคะ เป็นจอแท้จากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วย ส่วนพวงมาลัยก็ยังมีmultifunction เพิ่ม แล้วก็มีในส่วนของ Cruise Control เพิ่มมาให้ด้วยนี่เลยโห ความคุ้มค่ามาเต็มคันนี้ ความปลอดภัยก็มาเต็มเช่นกัน ในส่วนของด้านท้ายนี้นะคะ นี่เลยสติกเกอร์ก็ยังคงมีจากด้านหน้ายาวมาถึงด้านหลังค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดแต่งของซานโต้นะคะ ตัวนี้ท่อคู่ก็ลูกค้าสามารถเลือกชุดแต่งได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้ก็มีสปอยเลอร์มาพร้อมด้วยเลยสีดำด้านนะคะ ชุดแต่งก็ดำด้านทั้งคันเลยนี่เลย ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ รถ Suzuki ของเราก็ทักเข้ามาสอบถามในแฟนเพจแล้วก็ YouTube Channel ของเราได้เรื่อยๆนะคะ เรายินดีตอบคำถามตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ก็สุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เฟซช่อง YouTube Channel ของน้องแจนด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ